เอาเปียกเปียกน้ำเข้าว่ะ แล้วถุงเท้าไม่ถอดด้วย สวยปะ โอ้ยดีมากเลย เอาของหนูไปทุกที่เลยอะ หอมมาก ใส่อะไร สวยไหม
ปลาตรงไหน
ไหนนี่ไงก็เดี๋ยวเอาเบ็ดตกปลามา
มาดิอ่ะ
ไปค่ะนุ้ยจะพาไปนั่งเล่นที่แพ ท้ายเขื่อนค่ะ มันเป็นแพของรีสอร์ทนี้นะรีสอร์ทเอิร์ธแต่ว่า ขออนุญาตมานั่งแพของเขาว้าว ท้ายเขื่อนมันเป็นอย่างนี้สวย หู มีหอยด้วยค่ะทุกคน โอ้ยสาหร่ายสวยเนาะนุ้ยชอบวิวอย่างเงี้ย นี่พกเก้าอี้มาเองนะ โอ้ยดีมากเลย โอเค นี่จะนั่งชิลที่ตรงนี้ค่ะ
ใส่รองเท้าด้วยนะครับระวัง
นี่จะเล่นโทรศัพท์ได้ทั้งวันวันนี้พกแบตเตอรี่สำรองมา เป็นไงคะวิว เดี๋ยวหาไมค์กัน โอ้ยสดชื่น
ได้ไหมล่ะคะมันมีแต่ไอ้นี่
ว้าว นั่นน่ะสิมันจะตกได้เหรอคะ
มันมีแต่แหนเหรอเขาเรียกอะไรอะคะเดี๋ยวให้หนู
เนี่ยเขามีที่นั่งนิ่มๆ
ปลาร้าไปกับฉันทุกที่อ่ะ
ใช่ป่ะเอกอีกแล้วเหรอเอกสิทธิ์จริงๆด้วยเปิดเพลง
น้องทำปลาร้าให้เลยเขาเรียกว่าปลาร้าสับใช่ไหมเขา แล้วนุ้ยก็แบบจะเอากลับไปกินกรุงเทพ
เออ กำลังบอกเลยว่าบองใช่ไหม
ปลาบอง
เออ
เออคิดเหมือนกันว่าบอง
แล้วนุ้ยก็พกใส่กระเป๋าของนุ้ยไปทุกที่เลยอ่ะ หอมมาก ใส่อะไรวะหอมหอม โอ๊ย
เปิดเพลงด้วยนะ
แล้ววันนั้นนะกินกับแตงกวาอร่อยมาก
ตัวนี้ยังแบบว่ามีอีกนะคุณ <laughs> เอก
เสียใจนะจ๊ะฉันเอากลับไปแล้ว
บอกว่าเก็บใส่ซองแล้วใส่กล่องอย่างดี
<laughs> ไม่ทันแล้วจ้ะ
ขอเสื้อนะ
เผ็ดค่ะ
ขอเสื้อนะ
เอาเปียกเปียกน้ำเข้าว่ะ แล้วถุงเท้าไม่ถอดด้วย เปียกเต็มเลย ว้ายแม่ว้ายว้ายว้าย ก็โบหล่นนี่คือจบข่าวเลยนะ และถึงเวลาที่ต้องตากถุงเท้า ไม่เจอขนมอันนี้มาถั่วตัด ชอบกินถั่วตัดแต่มันก็แบบน้ำตาลมันเยอะเนาะมันหวานนานๆกินครั้งได้แต่ชอบมาก เข้ากับบรรยากาศแพริมน้ำจริงๆ ตรงนั้นมีที่ชาร์จแบตเนี่ย ไม่เอารักของเอกแล้ว อร่อย ฟิน ใช่มันคือต้นไม้ ก็นี่เป็นเขื่อนอะ สับปะรดผู้แล กินทั้งวัน มันอะไรเล็กน่ารักเลยเนาะ เฮ้ย อันนั้นเขาล้างมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่ค่ะมันขับรถลงไปเลย
คือ เล่นน้ำกันอย่างจริงจังมากล้างมอเตอร์ไซค์ด้วยเล่นน้ำด้วย รีสอร์ทเอิร์ธเอลิเมนต์สวย เนาะ โอ้ วิวเขาดีจริงๆค่ะ เขาให้เราปีนตรงหินอันนี้ขึ้นไปหรือเปล่า ไม่ใช่ปีนอันนี้นะ ห้องพักสวยไหม อุ๊บ สวยไหม ว้าวมาก นี่ สุด สวัสดีค่ะขอเข้าห้องน้ำหน่อยค่ะไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูไปเซ็ตกับข้าวนะคะ
โอเค
แล้วก็ถ้าอยากดูห้องอ่ะเดี๋ยวต้องให้พี่เปิดให้ดู
เฮ้ยเกรงใจ นุ้ย มาแอบเข้าห้องน้ำเขาค่ะ โอเคขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ ห้องน้ำเขาทำแบบสวยมากแนวธรรมชาติมาก นี่คือ Earth Element ค่ะ นี่เขาเขียนอย่างนี้ Earth Element Resort อ๋อสวยมาก สวยไหม ดูเหมือนเป็นไม้พายปะ ใช่ไม้พายไหม Earth Element Resort ค่ะ สวยนะ ไปดูซิทางนี้ไปไหนได้ ชอบทางเดินตรงนี้ของเขามากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะ เห็นไหม ว้าวมาก ทุกคน แล้วนุ้ย เหมือนนุ้ยเดินอยู่ในป่า สวยปะ ตรงนี้ เป็นจุดชมวิว ชมวิวที่นุ้ยเดินมา Earth Element Resort นี่นะ ค่อยๆลงไป แล้วก็ นุ้ยจะเดินกลับไปที่แพที่นุ้ยนั่ง นี่แพที่นั่งอยู่ตรงนั้น โอเคไปค่ะ นี่คือวิวที่นุ้ยอยู่นะคะ สวยไหม สวยเนาะ นี่คือรถตู้ที่มา เราสามารถรถตู้ลงมาจอดถึง เทียบถึงแพได้เลยนะ แล้วเราก็อยู่กันจนค่ำเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ กำลังจะกลับละ เพราะว่า ยุงมันมาเหรอเมื่อกี้ ยุงมันมาเราก็เลยจะกลับตอนนี้ขนของกลับกันแล้วค่ะ แล้วนุ้ยก็จะกลับแล้วเหมือนกันค่ะ ส่งท้ายด้วยวิวยามเย็นสวยๆค่ะ หิวใจมาก เอาไว้จะพามาเที่ยวอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ